สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Spoiler Alert ครับ สำหรับวิดีโอนี้ผมจะมาแปลการ์ตูนและเล่าเนื้อหาจากการ์ตูนเกาหลีครับ สำหรับเรื่องนี้ชื่อเรื่องว่า Over the Moon ครับ เป็นการ์ตูนแอคชั่นไซไฟแฟนตาซีในช่วงปี สองพันยี่สิบ ครับ ตัวการ์ตูนจบลงไปแล้วมีทั้งหมด สี่สิบสาม ตอน และคะแนนรีวิวเรื่องนี้สูงถึง เก้าจุดเก้าสาม เต็ม สิบ คะแนนครับ นับว่าเป็นการ์ตูนที่คะแนนสูงมากๆในปีนี้ครับ Over the Moon เป็นเรื่องของเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่กำลังนั่งรถบัสไปหาเพื่อน แต่กลับเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ทำให้เขาตื่นขึ้นมาหลังจากเกิดเหตุการณ์นั้นไปแล้วเป็นเวลาสองสัปดาห์ โดยที่สองสัปดาห์ที่ผ่านมานั้น เขาจำอะไรไม่ได้เลย ทำให้เขาต้องตามหาต้นเหตุ และเรื่องราวของเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นครับ ต่อไปเชิญรับชมได้เลยครับ ค่ำคืนหนึ่งในวันที่พระจันทร์สีฟ้าเต็มดวง สาดส่องแสงสว่างไปทั่วเมืองโซล เด็กหนุ่มคนหนึ่งหลบตัวซ่อนตัวอยู่ภายในห้อง ซึ่งในมือของเขานั้น ถือโทรศัพท์ที่ได้รับข้อความแจ้งเตือนเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย ซึ่งตรงหน้าของเขาคือหน้าต่างที่ปิดผ้าม่านไว้กันแสงบางอย่างอยู่ ข้อความเข้ามาดังไม่หยุดส่งมาถึงเขา เชิญชวนให้เขาออกมาดูพระจันทร์สีฟ้า ท้ายที่สุดเขาจึงตัดสินใจ สองสัปดาห์ก่อนหน้านี้ ณ สถานีขนส่งแห่งหนึ่ง เด็กหนุ่มคนหนึ่งชื่อว่านัมจู เขากำลังเดินทางไปเที่ยวและนัดเจอเพื่อนของเขา จากโซลไปยังตงแฮ หรือทะเลที่อยู่ทางฝั่งตะวันออก ระหว่างที่ขึ้นรถโดยสารอยู่นั้น เขาก็ได้โทรถามเพื่อนของเขาถึงเส้นทางที่ไปที่นั่น โดยระยะเวลาที่นั่งรถบัสจะใช้เวลาทั้งหมด สี่ ชั่วโมง ระหว่างนั้นเองกลุ่มเพื่อนของเขาจะรอเขาที่นู่นและสนุกกันไปก่อน และแล้วรถก็ออกเดินทาง ระหว่างที่รถออกเดินทางนั้น จู่ๆรถก็เบรกกระทันหัน และมีชายคนหนึ่งขึ้นมาบนรถ ซึ่งชายคนนั้นก็มีท่าทางที่ผิดปกติอย่างมาก เขาได้เดินมานั่งที่หลังเบาะของนัมจู ระหว่างที่นั่งอยู่บนรถ หญิงสาววัยรุ่นคนหนึ่ง เธอฟังเพลงเสียงดังอย่างมาก แม้ว่าเธอจะสวมหูฟังก็ตาม ทำให้เขาไม่สามารถที่จะงีบหลับได้ นัมจูจึงได้ทักเธอเพื่อขอให้เธอช่วยลดเสียงลงมาหน่อย แต่จู่ๆเธอก็ได้ร้องตะโกนออกมา ด้านล่างพื้นของพวกเขามีเลือดไหลกองอยู่ นัมจูจึงหันกลับไปมองที่เบาะหลัง ผู้ชายที่เพิ่งขึ้นรถโดยสารขึ้นมา มีเลือดไหลออกมาเต็มไปหมด ทำให้ผู้โดยสารต้องหยุดและเรียกรถพยาบาลเข้ามาช่วยเหลือ ระหว่างนั้น พนักงานขับรถก็ได้แจ้งว่าจะทำการเดินทางต่อ ให้เตรียมตัวขึ้นรถ แต่เพราะภาพของชายที่เต็มไปด้วยเลือด ทำให้นัมจูรู้สึกผะอืดผะอม คลื่นไส้เป็นอย่างมาก เขาเลยแจ้งกับคนขับรถ เพื่อขอเข้าห้องน้ำสักพัก เผื่อว่าการล้างหน้าล้างตาจะทำให้เขาดีขึ้น ระหว่างนั้น เขาจึงแจ้งเพื่อนของเขาถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด อาจจะไปถึงช้ากว่าปกติ ระหว่างที่ล้างหน้าล้างตาอยู่นั้น จู่ๆมือของเขาก็อ่อนแรง และเขาก็ล้มลงไปหมดสติในที่สุด เมื่อเขาตื่นขึ้นมา เขารีบวิ่งออกไปข้างนอก แต่ปรากฏว่าข้างนอกนั้น ทุกอย่างล้วนกลายเป็นสีฟ้า จากแสงของพระจันทร์ที่สาดส่องเข้ามา อีกทั้งผู้คนต่างๆ ได้หายกันไปหมด ระหว่างที่เขาสับสนอยู่นั้น จู่ๆ ได้มีชายคนหนึ่งเดินออกมา ซึ่งชายคนนั้นหลังจากที่โดนแสงของพระจันทร์ เขาค่อยๆเปลี่ยนสภาพของตัวเอง นัมจูรีบหลบซ่อนตัว เขาสับสนว่าสิ่งที่เขาได้เห็นเมื่อสักครู่นั้นคืออะไร เขาจึงพยายามแอบมองไปดูชายคนนั้นอีกครั้ง นัมจูตื่นขึ้นมาจากเสียงโทรศัพท์ และคิดว่าสิ่งที่เกิดเมื่อสักครู่นั้นเป็นเพียงความฝันของเขา เขาจึงหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดู ล้วนแต่เป็นข้อความฉุกเฉินแจ้งเตือนว่า ห้ามออกไปข้างนอกยามค่ำคืน เพราะแสงของพระจันทร์หากโดนแล้ว ผิวหนังจะเกิดการกลายสภาพ อีกทั้งยังมีข้อความแปลกๆต่างๆส่งเข้ามาถึงนัมจู เชิญชวนให้ออกมาดูพระจันทร์ ระหว่างที่เขาเช็คข้อความอยู่นั้น ปรากฏว่า ข้อความที่ส่งมานั้น เป็นข้อความที่ผ่านมาแล้วสองสัปดาห์ และเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นณสถานีขนส่งโดยสารนั่นเอง